มาเด้อพี่น้องกินซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องจ้า ซุปหน่อไม้ส้มนะคะ เอายั่ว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 ใส่หยังแน่พี่น้องใส่ปลา ใส่ปลาใส่อัน หน่อไม้ส้มที่เฮ็ดนั่นแหละพี่น้องแซ่บแซ่บ อันคันผู้ใดอยากกินส้มบ่ต้องล้างดีเด้อพี่น้องเอาไปต้มข้าวเดียวแต่ข่อยบ่มักส้มปานใดข่อยล้างล้างจนเบิดส้มแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่ซิม น้ำลายข่อยแตก อืม น้อง นี่ สะระแหน่ในสวน มากินพี่น้องมาเนี่ย มาเด้อพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ส้มน้ำยายกลมมาเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องมื้อนี้อยากสวยเด้ กินกับข้าวสวยพี่น้องข้าวสวยร้อนๆเห็นไหมคะอายทวนๆนะอายทวนๆนะของแท้นะข้าวสวยวันนี้อยากสวยค่ะไม่กินข้าวเหนียวไม่กินข้าวสวย อันผักพี่น้องผักผักผักมีผักอะไรบ้าง มีผักลืมผัวบักหลา ขาดแต่อันพวงชมพู่ดอกไม้แหมบ่มีบ่มีดอกไม้ได้อบักหลาบักหลามาเด้อแล้วก็ผักสะระแหน่ เล็บข่อยปันแมงขับพี่น้องอัน แล้วก็ผักผักอันนี้พี่น้องผักใบโอบะค่ะใบโอบะพี่น้องจ๋าใบโอบะ ผักขึ้นกินแล้วขึ้นขึ้นต้นไม้ปีนเลย ไปปีนแอปเปิลนี่ผักผักสวนครัวนะคะลวกกินบ่ได้เด้อ อย่าพากันกินหัวเด้อพี่น้องอันนี้ก็หอมค่ะอันนี้หอมซื้อนะคะไม่ใช่หอมปลูกเอง มันกระถินผักกระถิน ผักเกษตรนะพี่น้องพ่อได้ติดแขวอยู่เด้กำลังปรุงเนาะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าซ้ำนี่ก็เอามาอ่างยายกลมบ่แม่นเด้หลายเติบเด้อพี่น้องผักลืมผัวแบกมาเนี่ยพี่น้องแบกมาลี่ไว้นี่ลี่อัน แมงหอยทากงามบ่พี่น้องอ้วรั่วอยู่โอ้ยดีใจได้กินผักลืมผัวแล้ว เอาผักมาให้พี่น้องเบิ่งนี่สะระแหน่ก็อยู่สวน มาเด้อมาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อสุผู้สุคน สูตรอาจารย์น่ะอาจารย์ชัย <laughs> สูบน้ำใหม่ คนรักกินพี่มา มาบักลาอาจิดาจะกินเป็นบ่ซุปน้ำไม่สม ยิ้มไปบัง มาเด้อเบาใจ ขาดบ่ได้ก็อาจารย์อาจารย์บอกสูตรน้ำไม่สม ลูกแก้วมามาม่อนมาเด้อ อืมยังแตบเลย เอาสูตรบักลานะบ่ต้องนั่งกินให้เบิ่งเนาะ คือเขาทาเถอะแค่จังสินะบักลา อืม มาเด้อค่ะบ่าวใจนุ่มหนามนคนไทยแหน่แจ๊บแจ๊บ อาจารย์ข่อย อาจารย์บอกสูตรน้องไปสม ตำน้องไปสมแล้วกินฮอดตั้งหนาอาจารย์ อำลำอำลำ พี่น้องอย่าตกใจเด้อว่ามันหามาได้เนี่ย อันนี้ใส่กรอกฝรั่งพี่น้อง เป็นแนวแก้มข่อย ป้าเปียงแสบปานนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ไอ้เสน่ห์ไอ้เสน่ห์กินเป็นผสมไม่สมที่บัวหลวงเฮลมี กันไผบ่ทั่วบ่ถึงนี่ใบใบตุ้ยจ๋า ตุ้ยแล้วบ่เราบ่กินดอกกินแต่แนวแซ่บๆ แซ่บพี่น้องมื้อนี้อยากสวย อืม ใจละลายพี่น้องจ๋า ใจละลาย มาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บๆค่ะ เอิ้นทุกคนเด้ แม่เฒ่าดวง แม่เฒ่าดวงคอยได้กินซุปน้ำไม่สมแม่เฒ่าดวงเจ้าเฮ็ดบ่ ย่างแซ่บเลย เจ้ามีผักลืมผัวบ่ไผเนาะต้องการกินผักลืมผัว ผู้ใด มีไผอยากได้ผักลืมผัวบ่พี่น้อง มาเอาน้ำข่อยเด้อ โอเคเด้อค่ะเอิ้นสุคนเด้อข่อยไล่บ่ทันได้ถึงบ่ข่อยแซ่บ มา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 พี่น้องสุคนล่ะที่มาเบิ่งมาแย่งกัน เอิ้นสุบูสุคน บายบายจุ๊บจุ๊บจากคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซุปใส่ปลา ใส่ปลาคุณสาไปไปใส่เบ็ดนะมันไปตกเด้คุณสาไม่ตกข่อยนี่ไปตกเบ็ด อ่าพี่น้องเบิ่งเด้อ คำนี้ ให้เบิ่งแต่แนวกินเด้อนี่บักหลาพาเฮ็ด <laughs> ปลายุ ปีละตี หูดผักเกษตรก่อน อืม เบ้าแจก เบ้าแจกแล้วมาหาหน่อไม้นะเบ้าแจก มาเด้อ โอเคค่ะ คำสุดท้ายเพื่ออาจารย์นี่แล้ว แล้วอีกคำหนึ่งคำหนึ่งเพื่อ เพื่ออาจารย์ เพื่ออาจารย์ใจคำคำนี้ได้อาจารย์ อาจารย์ลูกศิษย์กินเพื่อได้อค่ะขอบคุณสำหรับสูตรหน่อไม้ส้มเด้ออาจารย์ค่ะ นี่ลูกศิษย์กินเพื่อ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกดติดตาม เพิ่นว่าเขาคาปากว่าให้ปากนะ จุ๊บจุ๊บ